โอ้มึงเอาอะไรมาลิซ่าก่อนไปทำหน้าค่ะมึงเอาแค่ไฝไม่อยู่หรอกมึงสักไฝเต็มหน้ามึงก็ลิซ่าไม่ได้หรอกใครไปหลอกมึงให้ไปเชื่อว่ามึงจะเป็นลิซ่าล่ะ
ตอนนี้สายมูมีกระแสใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือไฝนำโชคหรือว่าไฝเสริมดวง ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่ แต่สำหรับตัวตึงอย่างแพรรี่ไพรวัลย์แล้ว งานนี้จัดหนักจัดเต็มทำสายมูสะดุ้งอีกครั้ง จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันค่ะ หลังจากที่นักแสดงสาวสายมูอุ้มลักขณาเล่าในรายการเคาะโต๊ะ EP 22 ว่าเจ้าตัวถึงขั้นไปสักไฝเสริมดวง ในตำแหน่งเดียวกับที่ลิซ่าแบล็คพิงค์และญาญ่าอุรัสยา ซึ่งเป็นไฝอยู่ที่ตรงกลางคอ เป็นไฝมงคลเสน่ห์แรง มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทอง มีคนอุปถัมภ์ไม่มีวันอับโชคและเล่าด้วยว่าตั้งแต่สักอันนี้เงินเข้าไม่หยุด นี่ขนาดเพิ่งสักนะ โดยสาวอุ้มลักขณากล่าวเสริมด้วยว่าสักผิดตำแหน่งไม่ได้ ห้ามผิดตำแหน่งนะ ต้องอยู่ตรงนี้มันจะเอียงนิดนึง มันก็เป็นความเชื่อและมันก็เป็นความชอบ ถ้าใครไม่ได้ชอบในเรื่องของการที่จะมีอะไรบนใบหน้า บางคนชอบเกลี้ยงๆก็ไม่ต้องไปทำ ซึ่งประเด็นนี้เป็นที่ฮือฮาในโซเชียลอย่างมาก จนมีคนนำกระแสนี้ไปถามแพรรี่ไพรวัลย์ ไม่รอช้าที่แพรรี่จะตอบคำถามนี้โดยบอกว่า เอาอะไรมาลิซ่าก่อน แนะนำให้ไปทำหน้าเอาแค่ไฝไม่อยู่หรอก ดูโครงหน้าเขาด้วย ลิซ่าสวยทั้งตัว และมีความสามารถ มึงสักไฝเต็มหน้าก็ลิซ่าไม่ได้หรอก ใครไปหลอกให้เชื่อว่าจะเป็นลิซ่า ลิซ่าไม่ใช่แค่สวย เขาเก่ง มีความสามารถทำไมเขาถึงเป็นที่ยอมรับระดับโลก คนตาม IG 100 ล้านคน เขาไม่ได้ขายแค่ความสวย เขาขายความสามารถด้วย เขามีพรสวรรค์ในตัวเอง และไม่หยุดที่จะเรียนรู้พัฒนา กว่าจะเป็นลิซ่าได้ คิดว่ามันง่ายเหรอ
คุณแพรรี่ตอนนี้คนฮิตไปสักไฝตามญาญ่าและลิซ่าเพราะเชื่อจะปัง โอ้มึงเอาอะไรมาลิซ่าก่อนไปทำหน้าค่ะมึงเอาแค่ไฝไม่อยู่หรอก มึงดูโครงหน้าเขาด้วย มึงเอาอะไรมาลิซ่าลิซ่าเขาสวยทั้งตัวแล้วเขามีความสามารถ มึงสักไฝเต็มหน้ามึงก็ลิซ่าไม่ได้หรอก ใครไปหลอกมึงให้ไปเชื่อว่ามึงจะเป็นลิซ่าล่ะ ลิซ่าเขาไม่ใช่แค่สวยเขาเก่งเขามีความสามารถ
ทั้งนี้แพรรี่แนะนำให้ไปดูบทสัมภาษณ์ที่ลิซ่าเคยสัมภาษณ์ไว้ ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ต้องผ่านอะไรมามากมาย ไปอยู่เกาหลีมีแต่แมวที่เป็นเพื่อน คิดถึงบ้านบางวันก็ร้องไห้ เขาต้องต่อสู้กับอุปสรรค ไม่ใช่ว่ามีไฝแล้วเขาจะสำเร็จ ไปสักไฝมันจะสำเร็จยังไง ดูเบ้าหน้าด้วย ไม่ได้บูลลี่ แต่ให้คำนึงถึงข้อเท็จจริง เราจะได้ไม่หลอกตัวเองอยากจะสำเร็จเหมือนเขาก็ต้องความสามารถตัวเอง พัฒนาความสามารถตัวเองให้มันได้แบบเขา ได้ปะล่ะ ก็ไม่ได้อีก
ไปอยู่เกาหลีนะมีแต่แมวที่เป็นเพื่อนน่ะ คิดถึงบ้านจะตายบางวันก็คิดถึงบ้านร้องไห้ เขาต้องต่อสู้กับอุปสรรคไม่ใช่ว่าเขามีไฝแล้วทำให้เขาสำเร็จ ไปสักไฝมันจะไปสำเร็จยังไงอ่ะ ดูเบ้าหน้าด้วยค่ะไม่ได้บูลลี่นะให้คำนึงถึงข้อเท็จจริงเราจะได้ไม่หลอกตัวเอง
เรียกได้ว่าถามตรงตอบตรงกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับแพรรี่ไพรวัลย์ชนิดที่เรียกได้ว่าเบรกสายมูหัวทิ่มเลยทีเดียวสำหรับแพรรี่แล้วไม่เชื่อในเรื่องของไฝนำโชคใดๆทั้งสิ้นนะคะเชื่อว่าทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยความสามารถและการกระทำของตัวเองก็ว่ากันไปค่ะเพราะว่าความเชื่อเป็นเรื่องของส่วนบุคคล
โอ้มึงเอาอะไรมาลิซ่าก่อนไปทำหน้าค่ะมึงเอาแค่ไฝไม่อยู่หรอกมึงสักไฝเต็มหน้ามึงก็ลิซ่าไม่ได้หรอก